พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนไว้ภายใน อย่าส่งใจออกไปข้างนอก การภาวนา ที่ถูกทาง มันก็เป็นอย่างว่านั่นแหละ ให้เข้าใจ ถ้าไปส่งจิตออกไปข้างนอกแล้วไม่ถูกทาง การที่ พระพุทธเจ้าสอนให้ พุทธบริษัท รวบรวมจิตใจไว้ภายใน ก็เพราะเหตุว่า มันเป็นอุบายสำหรับละกิเลส ไม่ใช่อย่างอื่นใด เพราะกิเลสนั้นมันทำจิตให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอย ทีนี้เมื่อมายับยั้งจิตใจ ไว้ภายในแล้ว กิเลสมันก็จะหมดอำนาจลงไปโดยลำดับ เราทำจิตให้เข้มแข็งตั้งมั่นลงไปแล้ว กิเลสมัน ผลักดันจิตใจ ให้ฟุ้งไป ภายนอกไม่ได้ มันก็อ่อนกำลังลง แต่มันก็ยังไม่ขาด ต่อเมื่อเจริญปัญญาเข้าไป ค้นหาเหตุหาปัจจัยกิเลสมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดมาจากอะไร เมื่อปัญญาค้นคว้าหา มันก็พบได้ มีแต่ปัญญาเท่านั้นแหละ เป็นขั้นสุดท้ายนะ สามารถที่จะละกิเลสได้ เพราะฉะนั้นการนั่งภาวนา อย่าไปนั่งสงบจิตอยู่เฉยๆ ต้องรู้จัก มีอุบายสอนใจ หรือให้ต้องรู้จัก ค้นคว้า เพ่งพินิจ ให้เห็นเหตุเห็นปัจจัย ที่ก่อให้เกิดกิเลสต่างๆ แต่ความจริงแล้วนะ มันก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไร การที่ปล่อยจิตให้คิดส่งสายไปข้างนอก นั่นแหละ มันเป็นบ่อเกิดของกิเลสนะ แต่ถ้าหากว่าเรามา สำรวมจิตอยู่ภายใน เพ่งจิตไว้ภายใน นี่จนชำนิชำนาญ คือเมื่อเวลาเรา พักจิตเราก็พักได้ อย่างนี้นะ เมื่อเวลามีเหตุอะไร กระทบมาอย่างนี้เราก็สามารถมีสติระลึก เข้าไป ห้ามจิตได้ ไม่ให้มันหลง ยินดียินร้ายไปตามอารมณ์นั้นๆ อันนี้นับว่าสำคัญอยู่ไม่น้อยนะ เพราะว่า เราเป็นอยู่แต่ละวันเนี่ย อันจะไม่ให้มันได้รับกระทบ กระทั่งกับอารมณ์ที่น่ายินดี ยินร้าย นี่เห็นจะไม่มี ในวันหนึ่งหนึ่งมันต้องมีแหละไม่มี มากก็มีน้อย ที่สิ่งที่มากระทบ จิตให้หวั่นไหวไปตามอย่างที่ว่านั่นนะ ดังนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงได้สอนให้ เป็นผู้ฝึกสติสัมปชัญญะให้แก่กล้า ระมัดระวังจิตนี้อยู่ตลอดเวลา เมื่อมีสติคอยระวังอยู่นั้นเนี่ยมันก็รู้เท่าทันแหละ เมื่อเรื่องใดกระทบกระทั่งมาจิตก็ไม่ทันได้หวั่นไหวไปตาม เมื่อสติ มันห้ามจิต ให้หยุดยั้งได้จิตก็รู้เท่า รู้แจ้งในเรื่องนั้นทันที พอจิตตั้งมั่นลงได้นะมันรู้ได้ สิ่งต่างๆนั้นนะที่กระทบมา แต่ถ้าจิตหวั่นไหวไป เลยอย่างนี้มันรู้ไม่ได้มันละไม่ได้ ขอให้เข้าใจ ดังนั้นแหละ พระองค์จึงได้ทรงสอนให้ ฝึกสติสัมปชัญญะกำกับจิตใจนี่ ให้เข้มแข็งไว้ เมื่อใจเข้มแข็งแล้ว อะไรกระทบมามันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นง่ายๆมันกำหนดพิจารณาทันได้ เป็นอย่างนั้น ขอให้เข้าใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ การปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ มันจึงอยู่ที่ว่าการกระทำความเพียรให้ติดต่อกันไป ไม่ให้ขาดสาย คือการปฏิบัติธรรมเป็นอากาลิโก ไม่อ้างกาลอ้างเวลา เพราะว่าพระธรรมมีอยู่ทุกเมื่อ เช่นสติสัมปชัญญะอย่างนี้ก็มีอยู่ทุกเมื่อ ถ้าเรา พยายามระลึกเข้าไปภายใน อันสติมันมีอยู่ทุกเมื่อแล้วแต่ว่ามัน เผลอระลึกไปภายนอกนู่นมากต่อมากนี่นะ จนเป็นเหตุให้ลืมตัวก็มี ตนคิดอะไรตนนึกอะไรก็ไม่รู้ ตนมีความคิดเป็นบาปอกุศลอย่างไรก็ไม่รู้ อย่างนี้นะ เนี่ยเรียกว่าจิตใจนี่พอขาด สติสัมปชัญญะ ประคอง รักษาแล้ว มันจะแปรผันไปทั่วแหละ คิดดีบ้าง คิดชั่วบ้าง คิดไม่ดีไม่ชั่วบ้าง ผสมผสานกันไปอยู่งั้น ให้เข้าใจ ทีนี้เมื่อเรามาฝึก สติสัมปชัญญะให้ เข้มแข็ง ประคับประคองจิตนี้ อยู่เสมอเสมอไป แล้วอย่างนี้มันก็ไม่หวั่นไหวไปตามเรื่องหมู่นั้นนะ จิตก็ย่อมสงบลงได้ง่าย กันพอจะโน้มลงไปสู่ความสงบอย่างนี้ มันไม่มีอารมณ์อื่นมารบกวน มันก็ดิ่งลงไปสู่ความสงบได้ แต่ถ้าปล่อยให้จิตยึดอารมณ์ต่างๆ ปรุงแต่งอารมณ์ต่างๆไว้มากๆ แล้วอย่างนี้เราจะไปโน้มจิตลงสู่ความสงบ ย่อมไม่ได้ง่ายนัก มันไม่ยอมลงแหละกิเลสมันดันไว้ ดังนั้นน่ะ ทางที่ดีแล้วผู้ เจริญสมาธิภาวนานี่ มันต้องมีสติอยู่เสมอ ยืนเดินนั่งนอน กินดื่มพูดจาทำการงานอะไร ก็ต้องมีสติ ระลึกถึงตัวเองให้มันได้ สัมปชัญญะก็รู้ว่า ขณะนี้ตนทำอะไรอยู่ ก็รู้เท่าการงานที่ทำนั้น รู้เท่ายังไง รู้เท่าว่าการงานที่ทำนั้นน่ะ มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน บางทีก็สำเร็จได้ บางทีก็ไม่สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จก็ไม่ต้องเสียใจ ถ้าสำเร็จไปได้ก็ไม่ต้องดีใจเกินขอบเขต นี่เราตั้งความ รู้สึกไว้ในใจอย่างนี้นะ ทำการทำงานอะไรก็ดี ถ้าไม่ตั้งไว้อย่างนี้ เวลาทำอะไรไปแล้วมันผิดหวังไปก็เสียใจ หรือเมื่อเวลามีใครมารบกวนก็โกรธ ยับยั้งใจไม่ได้ เช่นนี้ มันก็ทำให้การงานนั่นหยุดชะงักลง ดำเนินไปไม่ได้ นี่ต้องระวัง ผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ ต้องให้มันได้ผลจริงๆ อย่างที่ว่ามานี่แหละ ถ้าปฏิบัติธรรมภาวนาอยู่ แต่เมื่อเวลามีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาก็ตื่นเต้นหวั่นไหวไปตาม โกรธเกลียดเครียดชัง เสียใจอย่างนี้นะ ไปอย่างแรงมานี่ เมื่อจิตใจเป็นเช่นนั้นน่ะ การปฏิบัติธรรมสมาธิภาวนา ก็ย่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรเลย ขอให้เข้าใจกัน การที่ว่าภาวนาได้ผลน่ะ สมาธิแปลว่าใจตั้งมั่น เราฝึกหัดทำใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดี เมื่อเวลาความชั่วมากระทบกระทั่งก็ไม่หวั่นไหวไปตาม รู้เท่าทัน เพราะธรรมดาคนมีใจตั้งมั่นเป็นสมาธิ อยู่แล้ว ปัญญามันก็มีอยู่ในนั้นแหละ พอมีอะไรมาถึงเข้า มันก็ปัญญามันก็คิดมันก็รู้ สิ่งใดควรละมันก็รีบสอนใจให้ละทันที นี่แสดงว่า จิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิ ปัญญามันจึงรอบรู้ ในสรรพกองสังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นแล้วก็เป็นนั้นว่า ภาวนาไม่ค่อยได้ผล ขอให้พากันตั้งใจ ให้ดี เราเกิดมา เป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาแล้ว เรียกว่าเรามาพบคำสั่งสอนของผู้ประเสริฐ เพราะพระองค์นั้นได้ตรัสรู้แจ้งแทงตลอด ธรรมของจริงแท้ ไม่ใช่ของปลอมมา พระองค์รู้อะไรรู้จริงทุกอย่างไปเลยอย่างนี้นะ เมื่อเราเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้าอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องมา ลงความเห็นกับตัวเองว่า ถ้าตนเองไม่ฝึกจิตใจนี้ให้ ตั้งมั่นให้มีปัญญา เกิดขึ้น รู้จริงเห็นแจ้งในสรรพสังขารทั้งปวง แล้วทีนี้ตนก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ นี่การที่ได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้ามาแล้วก็รู้อย่างนี้ เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้คน ถอนตนออกจากทุกข์ในวัฏสงสารนี้ ด้วยอุบายปัญญาต่างๆดังกล่าวมานั่นแหละ พระองค์ไม่ได้สอนคนเป็นอย่างอื่นนะ ไอ้ที่ทรงสอน ให้ทานรักษาศีลไหว้พระภาวนา หมู่นี้นะ ล้วนแต่เป็น อุบายถอนตนออกจากทุกข์ทั้งนั้นเลย เพราะการที่บุคคลมีความโลภความตระหนี่หวงแหน ในทรัพย์สมบัติภายนอก หรือหวงแหนขันธ์ทั้งห้าอันเป็นภายใน อันนี้ก็ดีมันเป็นทุกข์หลาย นี่ ผู้ใดพิจารณาตาม คำสอนของพระพุทธเจ้านี่จะเห็นว่าเป็นทุกข์จริงๆนะ ความห่วงความหวง และความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดนี่นะ มันเป็นทุกข์จริงๆอันนี้แหละ พระองค์เจ้าทรงพระประสงค์ อยากจะให้ถอนตนจากความโลภความตระหนี่เหล่านี้แหละ ให้เข้าใจ จึงได้ทรงสอนให้บริจาคทาน เพื่อชำระสันดาน ที่มีความโลภความห่วงความหวง อะไรต่ออะไรอยู่ในใจนั้นออกไป การที่บุคคลมีความโกรธจัดเป็นเจ้าเรือน มันก็เป็นทุกข์มาก อันเป็นเหตุให้ได้สร้างกรรมสร้างเวร ใส่ตัวเองก็เพราะความโกรธนี่แหละเป็น สิ่งสำคัญมาก เมื่อมันโกรธมากๆเข้าไปแล้ว มันรั้งไม่อยู่มันก็เบียดเบียนผู้อื่น ถ้า ไม่มีโอกาสที่จะได้ลงมือ ทุบตี ยิงหรือว่าฟันหรือแทงผู้อื่นให้ตาย อย่างนี้ก็ ใช้วาจาเป็นหอกเป็นดาบ ทิ่มแทงจิตใจผู้อื่น ให้เจ็บปวดภายในจิตใจ นี่แหละมันต้องใช้วาจาทิ่มแทง กันซะก่อน ทิ่มแทงให้เจ็บใจ เมื่อมันเจ็บใจพอแรงแล้วพอนี้มันก็ ยังไม่อยู่แล้วก็ใช้อาวุธทิ่มแทงกันแล้วแบบนี้นะ ประหัตประหารกัน นี่แหละโทษแห่งความโกรธ ให้พึงเข้าใจ ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงได้ทรงสั่งสอน ให้เจริญเมตตาให้มากๆ เจริญเมตตา หมายความว่า ให้ตั้งจิตปรารถนาให้สัตว์เป็นสุขทั่วหน้ากัน อย่าไปตั้งจิตคิด ให้ บุคคลหรือสัตว์ที่ตนเกลียดชังนั้น ชิบหายวายวอดล่มตายไป อย่าได้ผุดได้เกิดอะไรอย่างนี้นะ จิตใจไป ตั้งไว้อย่างนั้นนะมันก็เรียกท่านเรียกว่า พยาบาท จองเวร บัดนี้เราเห็นโทษแห่งความจองเวรอย่างนั้นแล้ว ก็จึง มาตั้งจิตเมตตาขึ้นมา ให้อภัยแก่บุคคลผู้ แสดงตนเป็นศัตรูต่อตน ตนก็ไม่รังเกียจเขา เพราะเขามันมีนิสัยอย่างนั้น เขามันสะสมกิเลสอย่างนั้นมานาน เขายังละไม่ได้ เพราะเหตุนั้นเราควรให้อภัย เมื่อคิดได้อย่างนี้แล้ว ใจมันก็ปลงตกลงไปมันก็ไม่ผูกโกรธไว้ในใจ แล้วก็อธิษฐานใจขอให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทุกท่วนหน้า อย่ามีเวรต่อกันและกัน เนี่ยที่แนะนำอย่างนี้ล้วนแต่แนะนำให้ทำในใจทั้งนั้นนะ บางคนยังไม่รู้นะ ยัง ว่าละกิเลสนี่ละอย่างไร ก็ละอย่างนี้แหละ เพราะกิเลสมันมีลักษณะอาการแตกต่างกัน ธรรมะที่จะ ปราบกิเลสนั่นก็ย่อมมีลักษณะอาการแตกต่างกันไป ดังที่แสดงมานี่แหละ การที่ทรง สอนให้พิจารณาเห็นโทษแห่งความหลง ไอ้ความหลงเนี่ยมันก็นับว่าก่อทุกข์ให้แก่บุคคล เหลือที่จะคณนาเช่นเดียวกันแหละ ขึ้นชื่อว่าหลงแล้ว มันก็ทำผิดบ้างทำถูกบ้างไปอย่างนั้นนะ ดูมันจะทำผิดนะมากกว่าทำถูกธรรมดาคนหลงคนเมา ดังนั้นแหละพระองค์เจ้าจึงได้ทรงสั่งสอน ให้กำจัดความหลงนี่ออกไป ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ถ้าหากว่าบุคคลไม่ลงมือปฏิบัติ เจริญสมถะวิปัสสนา ให้เกิดมีขึ้นในตนแล้วอย่างนี้ ความหลงมันจะไม่เบาบางไปเลย เมื่อทำใจให้สงบ ลงไปแล้วก็หมายความว่า เป็นนั้นว่าข่ม กิเลสอย่างกลางให้สงบตัวลง ไว้อย่างนี้นะ เมื่อกิเลสอย่างกลางมันสงบตัวลงได้แล้ว วันนี้จิตใจก็ผ่องแผ้วเบิกบาน เราจะคิดอ่านเรื่องอะไรอะไรมันก็คล่องแคล่วดี เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าทำจิตนี้ให้สงบยังไม่ได้ ก็จะพิจารณาอะไร ให้คล่องแคล่วให้เกิดความรู้จริงเห็นแจ้ง มันก็ไม่ได้ ให้เข้าใจอย่างนี้ เหมือนอย่าง ดวงตาของเรานี่นะ ถ้ามีฝ้า มาปิดบังอยู่เนี่ย มันก็มัว ต่อเมื่อ หมอผู้ชำนาญ ลอกฝ้าที่ปิดบังตานั้นออก ได้แล้วนี่ตาก็สว่าง มองเห็นอะไรได้ชัดเจนดี นี่ชั้นใดก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ อันดวงตาภายในคือดวงจิตนี่นะ ถ้ามีฝ้าคือความหลง เข้าหุ้มห่อแล้วอย่างนี้ ย่อมคิดอะไรก็ไม่ออก ไม่สามารถจะรู้ เหตุแห่งทุกข์ต่างๆได้เลย อะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ก็ไม่รู้เลย มันเป็นอย่างนั้น เมื่อไม่รู้แล้วมันก็ละมันไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยอย่าพากันประมาท พระพุทธเจ้าแนะนำ อุบายที่จะกำจัดความหลง ไว้แล้ว คือการเจริญสมถะวิปัสสนา นี่ล้วนแต่เป็นอุบายกำจัดความหลง นี้ให้เบาบางออกไป จากจิตใจทั้งนั้นเลย ถ้าจะว่าไปอย่างหนึ่งแล้ว ไอ้ความหลงนี่นับว่า มันเป็น หัวหน้าของกิเลสทั้งหลาย แน่นอนทีเดียวอ่ะ เพราะว่า จิตมันไม่รู้จริง ในรูปอันนี้ เหตุนั้นมันจึงหลงรักหลงใคร่ ว่าสวยว่างามนี่ แต่ที่จริงรูปนี้ไม่ได้สวยได้งามอะไร เมื่อเราเพ่งดูภายในแล้ว จะเห็นว่ามีแต่สิ่ง สกปรกโสมมทั้งนั้นเลย มีแต่หนังหุ้มอยู่ภายนอกนี่เท่านั้นแหละ เมื่อตกแต่งเข้าไปขัดถูเข้าไปแล้วก็รู้สึกว่ามันสวยงาม แต่คนทั้งหลายมันก็มาหลงอยู่แต่ผิวนอกนี่เองเนี่ยก่อนนะ นี่แหละจึงว่ามันหลง แล้วมันจึงเกิดความรักความใคร่ขึ้นมา นี่ถ้าภาวนาเพ่ง ดูร่างกายอวัยวะน้อยใหญ่ภายในนี่ในหนังเข้าไปแล้ว เราจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรสวยงามทีนี้ จะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยสิ่ง โสโครกมี กลิ่นก็เหม็นมีสีก็ไม่งามมีสวดทรงก็ไม่น่ารักใคร่ยินดีอะไร ก็เมื่อเจริญปัญญาวิปัสสนา เพ่งพิจารณาแยกแยะร่างกายสังขารออก ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้มันก็นั่น ความหลงเข้าใจผิดคิดว่ารูปนั่น สวยงามน่ารักน่าใคร่มันก็หายไป ความรู้แจ้งว่ารูปร่างกายอันนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ควรรักควรใคร่ควร ปล่อยวาง จะเกลียดชังก็ไม่ถูก ทางที่ถูกแล้วเราก็ วางใจเป็นอุเบกขาลง อย่าไปยินดียินร้ายกับรูปกายอันนี้ นั่นแหละมันถึงจะ ถอนตนหรือคือถอนดวงจิตนี้ ออกจากความรักความใคร่ให้เบาบางไปโดยลำดับ พิจารณา ให้เห็นเป็นอสุภะสุพังลงไปแล้วก็เพ่งเข้าไปจนมันถึง มันเป็นธาตุลงไปนู่นบัดนี้ ก็สิ่งเหล่านี้ มัน ก็เกิดจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนั่นเองนี่นะ แต่แล้วเมื่อมันแตกทำลายลงไปมันก็ไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมของเก่า เมื่อปัญญามันเห็นแจ้งลงไปอย่างนี้มันก็ได้ชื่อว่าเห็นเป็นอนัตตาแล้วบัดนี้นะ มันไม่มีสัตว์มีบุคคลตัวตนอะไรเป็นแต่สภาวะธาตุสภาวะธรรม เท่านั้นเองนะ แต่วันนี้มันต้องย้อนมารู้ นามธรรมนี่อีกทีหนึ่ง นามธรรมนี่มันเกิดอยู่กับจิตนี่ถอยกลับเข้ามา ใครเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็น ร่างกายเป็นธาตุเป็นเถ้าเป็นฐาน อะไรไปอย่างนั้นนะ ก็จิตนี่แหละรู้เห็น แต่ทีแรก มันก็เป็นสัญญาไปก่อน เช่นเพ่งอสุภะอย่างนี้นะ ครั้นเมื่อ เห็นอสุภะสุภังเข้าไปแล้วจิตสงบลงไปแล้ว ก็เพ่งร่างกายนี้ลงไปมันเป็น สภาวะธาตุสภาวะธรรมเข้าไป ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอะไรอย่างนี้นะ นี่ท่านเรียกว่าอนัตตานุปัสสนา เห็นแจ้งว่านามรูปนี่เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนจริงจังเลย นั่นเรียกว่าเห็นแจ้งด้วยปัญญา อย่างนี้ เพราะฉะนั้นการภาวนาจึงว่าอย่าไป ยับยั้งอยู่แต่สมถะคือทำใจสงบ อย่างเดียวเท่านั้น มันไม่สามารถจะถอนตนออกจาก กิเลสตัณหาดังกล่าวมานั้นได้ เพราะการทำใจให้สงบอยู่นั้น อำนาจแห่งสมาธิเพียงแต่ข่มกิเลสให้สงบตัวอยู่ สงบอยู่ภายในจิตใจนั่นแหละ แต่มันแสดงฤทธิ์เดชออกมาไม่ได้ในขณะที่จิตสงบอยู่นั่นน่ะ มันเป็นอย่างนั้น ครั้นพอจิตถอนออกมาแล้ว กิเลสนั่นมันจึงได้โผล่ขึ้นมา หลอกลวงจิตใจให้หลงอีก ถ้าเมื่อใจใช้ปัญญาพิจารณา ไม่ประมาทไม่เบื่อหน่ายต่อการพิจารณา ตั้ง สติสำรวมจิตอันเป็นสมาธิอยู่นั้นแน่วแน่แล้วก็ พิจารณาโดยอนุโลมปฏิโลม อยู่อย่างนั้นให้มันรู้แจ้ง ให้มันเห็นโทษแห่งกิเลส คือความโลภความโกรธความหลงดังกล่าวมานั่นนะ ด้วยปัญญาจริงจังเลยวะนี้ นี่แหละการพิจารณาให้มันเห็นเป็นขั้นตอนไปอย่างนี้ ถ้าเรามารู้แจ้ง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ตามเป็นจริงแล้ว ไอ้ความโลภเป็นต้นดังกล่าวมานั่นนะ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย เพราะว่าเมื่อมันโลภมันอยากได้ ของผู้อื่นเป็นของตนหรือมันโลภในกาม โลภในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆวะนี้ แล้วก็อาศัยสังขารความคิดความปรุงแต่งไป อาศัยวิญญาณความรู้ ความรู้เรื่องหมดนั้นแต่วิญญาณนี่มันไม่ประกอบไปด้วยปัญญา มันมีแต่รู้ว่าสิ่งนั้นน่ารักน่าพอใจน่าอยากได้อย่างนี้นะ แล้วอาศัยสัญญาณไปจำหมายเรื่องนั้นไว้ เมื่อมันจำหมายมันเกิดความอยากได้ขึ้นมามันก็เกิดทุกขเวทนาขึ้นทางใจ นี่แหละ สาเหตุที่คนเราจะละกิเลสต่างๆมีความโลภเป็นต้นไม่ได้นะ ก็เพราะไม่ย้อนมา เพ่งดู เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันเป็นนามธรรมซึ่งไม่มีรูปร่าง เป็นอาการของจิตนะเกิดจากจิตนี้แหละ แต่เราต้องถอยกลับมา อย่าส่งใจ คิดอ่านปรุงแต่งเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้น คือถอยความคิดความจำความหมายทั้งหลาย เข้ามารวมอยู่ที่ความรู้สึกภายใน มาเพ่งดูนามธรรมเหล่านี้ มันก็เห็นแจ้งเลยว่ามันไม่เที่ยงมันเกิดแล้วดับไปอยู่อย่างนั้น มันเป็นอนัตตาไม่อยู่ในบังคับบัญชาของผู้ใด เพื่อ มาเห็นแจ้งในนามธรรมอย่างนี้แล้วก็พร้อมทั้งเห็นแจ้งในรูปธรรมอย่างที่ว่านั่นนะ มันก็สามารถบรรเทากิเลสต่างๆลงได้ เพราะว่า มันรู้ต้นตอของมันนี่ รู้ว่าจิตนี่มาหลงนามหลงรูปนี่แหละ พูดสั้นๆนะการที่ มันจะเกิดเป็นความโลภความโกรธหลง หรือว่าจะเกิดเป็นราคะโทสะโมหะขึ้นมา นี่ เราต้องมาค้นมาเพ่งพินิจดู ต้นตอของกิเลสนี้ให้มันได้ เมื่อเพ่งดู อยู่บ่อยๆเข้านะมันจึงรู้แจ้งได้ ถ้าเพ่ง ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วหยุดเสีย เช่นนี้มันก็ย่อมมองเห็นไม่ได้ ปัญญาก็ไม่แจ่มแจ้ง ขอให้พากัน ตั้งความภาคเพียรพยายามลง ให้เต็มความสามารถของตนของตน จนกว่ามันจะรู้จริงเห็นแจ้ง จนกว่ามันจะถอนตนออกจาก กิเลส